สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับช่องน้อยของรอดำ Channel ครับ เกิดช็อตหนักแล้วจมหนักครับช็อตนี้ เดี๋ยวไว้
เอาหมดเลยนะ
ดินตรงนี้เป็นดิน น้ำซับครับ มีน้ำ
ไปจมมาเหมือนกันครับเมื่อกี้ โอ้
นี่
คุณทำอะไรเหรอครับ
ล้อมิดไปเลยครับ
ไม่ได้ขยับเลยพี่น้อย
นี่นะ ผมขอถามความรู้สึกคุณหน่อยว่าคุณเป็นยังไงครับ รู้สึกว่าเสียวไส้ไหม
ฮะ คือกันเลยไหมวะจอดอยู่ดีๆลงมือไม่เลยวะ
ขนาดไม่โคช่วยดันนะยังไม่ไปเลย
โอ้ ดินก็ น่วมครับนี่ไม่โคยุงก็ไม่โคยืนยังจะยุบครับต้องใช้ขอนไม้ครับเพื่อจะ เหยียบ ขอนไม้มันลื่นเปล่า บ่เหยียบโดนบ่โดนเนี่ย โอ้ บ่โดนขอนไม้เนี่ย
เอา จะลิงเกาะดึงขึ้นมาได้ปะ
ดูดินตรงไมโครยืนครับก็ยุบ
ลิง
อันตรายมากเลยครับอย่างนี้
เข้าไป
โอ้โหน่วมไปหมดแล้วครับ นี่ครับกับตอนเช้าๆครับทีมงานบุญรอด ลอกนาตรงนี้ ติดคลองติดน้ำครับ นี่ รอยเสียเต้ยเอา แมคโคร ล้วงดูตรงคลองนี่ครับ ไม่ขึ้นครับ ต้องไปหิ้วเสร็จแล้ว ขนาดแมคโครดันยังไม่อยากขึ้นครับ โอ้โหดูดินตรงนี้ฮะ นี่ฮะน่วมไปหมดเลยฮะ ดูรอบนี้จะขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับ ต้องไปหิ้วตูดแหละ
ไอ้กอสลิงดึงหนาเลยวะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ดินข้างหลังเป็นดินสมองไปแล้วครับ โอ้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 ลงแล้วลงแล้วตูดลงแล้ว โอ้โหครับอันตรายสุดเลยครับอย่างนี้ครับ ออกไปก่อนเชเตอร์ออกไปก่อนตรงนี้อย่าไปอยู่มันเลย <laughs> โอ้โห เป็นร่องเป็นร่องเลยครับ นี่ครับ นี่ถ้าเข้ามาอีกรอบนะครับเรียบร้อยนะครับ ภาพอากาศเช้าๆหมอกๆครับ หมอกควันนี่แหละหมอกควันฝุ่น นี่ครับ เป็นคลองน้ำครับตรงนี้ครับ เป็นร่องน้ำครับ แมคโครตรงนี้ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ต้องหิ้วตูดขึ้นครับ โอ้โหหลุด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  โอ้โห อันตรายสุดเลยครับแบบนี้ครับ บริเวณนี้เข้ามาไม่ได้แล้วครับ เรียบร้อยไปแล้ว เละหมดแล้วนี่ ภาพเหมือนอยู่ในฝันเลยเนี่ย กล้องผมเป็นไรเนาะ โอ้สิเตอร์จะเข้ามาอีกเหรอ บลู <laughs> ดึงตอขึ้นให้กันครับ เดี๋ยวรถเกี่ยวเหยียบครับ โอ้ยน่วมแล้วเนี่ย ออกมาอีกอันหนึ่งครับ นี่ถ้าไม่มีตอไม้ตัวนี้ไง ลงมาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวมาหาปลาไหลก่อน <laughs> มีปลาไหลปะ มีปลาไหลปะ ตัวเล็ก แมวอยู่ข้างล่าง โอ้เสียวายเป็นไรเนาะมุดท้องแล้ว มาดูกันครับ
ต้องออกปั๊มอ่ะ
เป็นไรครับ
มันออกไอ้ตุ้งหัว
อะไรครับ
น้ำมันขาดไหลโจกเลย รั่วกองเลย ไหลแบบ เหมือนกับปล่อยนกหมูอ่ะ
สายหรือเปล่า ท่อเสียขึ้นมาดันกับสายหรือเปล่า
นะ
ฮะ
ปล่อยนกหมูเลย
ดู
สายไอ้
ได้สายน้ำมันแตก
เขาเกียร์ไม่ละ
โอ้ แม็กรุ่นใหม่
นะ
ถ้อยเสียน่าจะเบียดขึ้นมาชนสายอ่ะ
สายแดง น่าจะ ไอ้นี่แหละมันดันสก๊อตอะ
โอ้ยเสียดันขึ้นมา ความจมอ่ะ
เจ๊ใส่จม ข้างล่างแตกมาก
ถอดปั๊มออกมา ดู
เอาไป
เฮ้ย
ปิดสมองด้วย
ทำไงถึงจะออกจากตรงนี้ได้
โบดันไปดิ เอาไปจอดต้มอยู่เลย
เกิดปัญหาสายน้ำมันแตกครับ
ไม่พอ
เหยียบแล้วบลั่วเลยบ่ เหยียบดิ
เหยียบปุ๊บไหลลงเลย
เหยียบอีกดิ
ลองดิ
หาย โอ้หายน้ำมันในถังหาย
น้ำมันในถังหาย
ต้องดันตูดอกครับ ตักไปนู่นเลยนู่นไปล่มนู่น ไป จะไปเข้าร่มก่อน
โอ้ย หมดแหม พี่ลุยถอยออก
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังรถเดี๋ยวรถคันนี้เขาจอดนะ
ไม่จอดขวางทางผมอีก
พูดไปจอด พวกไทย
เอาไปใช้บ่จอดนี่ บ่จอดนี่ เปลี่ยนสายแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
ที่แรกว่าจอดไล่ตรงจะเลยบ่ถอย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจในการคลิปเกิดทำคลิปต่อไปครับ
โอ้ยหมดน้อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
เห็นไหม มองมุมพอดีแหม่ห้างมดอยู่บางนั้นแหม่หลาว่าหมดมาแต่ใด